โอ้ เพิ่งจะได้เห็นนะครับตอนทำสีเสร็จครับเจ้าซูเปอร์เกรด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม โอ้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับป๊าดแม่ สวยอยู่เด้นี่ นี่ครับ โอ้โห ไอ้เย็บมาจากไหนนครปฐมบ่
ไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้โหเย็บซุ้มล้อบันได โอ้สุดจัดเลยคันนี้ อันนี้เขาจะแต่งแนวไหนนี่
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อันนี้ จะพ่นสีข้างล่างเหรอ
ครับตัดดำ
ตัดดำ
ครับ เหลือแค่ช่วงนี้นะครับ
ข้างล่างล่ะ
ฝั่งนู้นเสร็จหมดแล้วครับ
พ่นดุมด้วย
ครับ
นี่ขากระจก360ป่ะ จอจานยาวมากเลย
น่าจะใช่
ถ้า360เป็นของไอ้กระจกของมันจะสั้น นี่
นั้นเขาไปใส่เอง
ฮะ
เดี๋ยวเขาเอาไปใส่เอง
อ๋อใส่เอง
ครับ
อันนี้เขาเรียกชมพูอะไรครับนี่
ม่วงอมชมพูครับ
ม่วงอมชมพู
ครับผม
สวยอยู่เนาะ
ครับ
เอ้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อกระจกก็ยังไม่ใส่เนาะ กระจกนี้น่าจะเอาไปใส่อยู่ที่ไหนคนชัยป่ะ
ครับประโคนชัยครับ
เมือง มันกระพืออย่างนี้เหรอดู หรือว่ายังไม่จับ รถดำสวยๆจารัตเนี่ยมีเบอร์โทรด้วย อันนี้พื้นเหล็กเลยนะนี่ เขาน่าจะปูไม้หรือปู ผ้าใบหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะเนี่ย ถ้าเหล็กแบบนี้ขึ้นไปก็ ลื่นนะ ต้องปู ไม่ไม้ก็พื้นยาง ผ้าใบ โอ้ทำสีได้เนียนมากครับเนี่ย สวยจัดสวยจัด สวยจัดจารัตบอกว่า สวัสดีครับ อันนี้อะไรเนี่ย อะไรรถซิ่งหรือเปล่ารถน้ำมันซิ่งหรือเปล่า โอ้ดูไฟด้านบน อันนั้นน่าจะเป็นไฟวิ่งได้ครับ ยังไม่ได้ต่อนะ ยังเหลือเดินระบบไฟด้วยนะ โอ้ไม่ได้มานานเลยครับอู่นี้ วันนี้ของคันไหนนี่ โอ้นี่รถน้ำมันนะครับถอดกระบะออกแล้วนะครับ กระบะเขาซื้อมาแล้วอยู่ด้านหน้า ท่อเลดช่างเจ ไปดูคันนี้หน่อย อู้ สีอะไรนี่ อู้ สีอะไรนี่ ฮะ ช่าง
สีเขียวแมคโครไอ
ฮะ เขียวโกเบ
ครับคล้ายๆ
ใช่เหรอ อันนี้อุชัยใหญ่ป่ะ
ครับ
แล้วรถเสียนัดเสร็จแล้วป่ะ
ครับ
อีไอสีรถโตโยต้าสีโตโยต้านะ
อ๋อไอ สี เขียวๆเหลืองๆนั่นเหรอครับ
เอ้ใช่คันนี้หรือเปล่ารถเสียนัดนะ
คันนี้เหรอครับ
ใช่ไหม
ครับ
โอ้ใช่จริงๆด้วยนี่ รถเสียนัด นี่ที่เขาไอ้ดามหูแหนบ
ครับ
ก็ดามทำไมมันหักเหรอ
เขากลัวหักมั้งครับ
อันนี้เจ้าของก็สั่งหรือเปล่า
ครับ
ดูดิ
เห็นแค่ใหญ่เขาว่าเจ้าของรถเขาสั่ง
เจ้าของสั่ง ไปได้แบบมาจากไหนเนาะนี่
ส่วนไหนที่เขาผม
รถเสียนัดรวงข้าวเลยครับคันนี้แหละเอาดิช่าง
ครับผม
เป็นยังไงครับ
สบายดีประเทศไทย
สบายดีประเทศไทยอันนี้สีจริงแล้วเหรอ
จะสวยแล้ว
ฮะ
สวยแล้ว
ก็สวยอยู่ดิ
ยังไม่มีใครพ่นเลย
เออ
เป็นสีรถของโตโยต้านะ
นั่นแหละโตโยต้ายาริสเหรอ โตโยต้าอะไรสักอย่างนี่แหละนะ นี่เป็นรถเสียนัดนะครับฮะ
พอออกมามันออกสวย
สวยอยู่ดิ
เห็นไหม
สีที่แปลกมากเลยเนี่ย ยังไม่มีใครทำนะรถดำ ไหน สีจริงเขาไหน ช่าง มีไหมไหน แลกเกอร์เขาอันนี้เหรอ
นี่เลย ใช้แต่นี่เลยดีวะ
เหมือนของผมไหม
เหมือนกัน
นิปปอนนะ
ก่อน
เนี่ยสีจริง เขาเรียกสีอะไรนะ
จริงเลย ของโตโยต้า
โตโยต้า
เบอร์
สวยอยู่ แล้วพ่นสีจริงวันไหนกระบะ
นี่นะ โอ้ยชายเอาไปนู่นก่อน
อ๋อเขาจะเอาไปพ่นอยู่นู่น
ไปแกะลายอยู่นู่นกระบะ
โอ้เออใช่ใช่
คนเดียว
<coughs> อันนี้พ่นแต่หัว แลบลายก็ไปที่อู่ชายใหญ่นะครับช่างเอ็กนะครับ
ไม่รู้ครับ
ฮะ
ขยับรถให้แป๊บหนึ่งครับจะเอารถออก
อ๋อ ครับครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับมันจะออกมีเกล็ดมีอะไรไหม สวยมากอ่ะ ดูสิ ทำได้เนียนมากเลยครับ มันก็จะออกเหมือนบรอนนั่นแหละนี่คล้ายๆบรอนเลยแหละ
เดี๋ยวฟ้ามุกเลย
เอาละครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พามาดูซุปเปอร์เกตครับ เกือบเสร็จแล้ว เสร็จวันไหนนี่
นู่นครับ จะเอา
สวัสดีครับ
พี่จะเอาอีกคันหนึ่งไปครับคันแดงอะ
อ๋อครับครับ อันนี้วันไหนเสร็จนี่
เหลือ เก็บอีกนิดหน่อยครับ
นิดหน่อย
ครับ ตะตรงตะกำ
อันนี้ใส่ของใหม่เหรอหรือของเก่ามัน
ของเก่าครับ
เราติดตามนะครับว่าคันนี้จะ ออกมาสไตล์ไหนนะครับ จะเป็นรถไฟหรือเปล่านะคันนี้ เหลือเยอะครับเหลือกระจกอีกนะครับเหลือตกแต่งเดินระบบไฟนะครับ ไม่ค่อยมีเกล็ดนะเนี่ยมันไม่มีเกล็ดเลยอ่ะ เนี่ย ดู ไม่มีเกล็ดนะ
เอารถออกให้หน่อย
ครับครับเดี๋ยวผมไปแล้วครับ มันไม่มีเกล็ดเลยนะ เดี๋ยวให้ดู ใกล้ๆเลย ทำไมมันไม่มีเกล็ดเลย มันไม่มีเกล็ดเนาะ
ครับ
ไม่มีเกล็ดเนาะ
ครับไหนครับ
ช่างอบ ไอ้นี่มันไม่มีเกล็ดเนาะ
ไหน
เนี่ยสีมันไม่มีเกล็ดใช่ไหม
ไม่
ไม่มี
มัน เล็กๆมัน
ฮะ
เท่ากับไม่มีเลยนะครับ
เนี่ยดูใกล้ๆมันไม่มีเลยเนี่ยดู
นั่นแหละ
เนี่ย ไม่มีนะ เอาละครับก็ อาจจะออกแดดอาจจะเห็นก็ได้เนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ